ดีค่ะ สวัสดีวันที่ สิบหก วันเฮงเฮงปังปังๆนะคะ แฟนแฟนเพื่อนเพื่อน YouTube นะคะ วันนี้วันที่ สิบหก นะคะ ปังปังนะคะ สอง ห้า สาม สองตัว ห้า แปด นะคะ จัดไปนะคะ ปังปังนะคะ รวยๆนะคะ อย่าลืมติดตามช่องมาดามวันลั่นลา สารคาม in Norway นะคะ กดกดกดนะคะ YouTube นะคะ กดกดนะคะ มาดามภาษาไทยนะคะ W A N นะคะ มาดามวันลั่นลาสารคามภาษาไทยนะคะ พิมพ์ภาษาไทยนะคะ in Norway พิมพ์อังกฤษนะคะ อย่าลืมกดนะคะอืมกดติดตามนะคะ เดี๋ยวบอกหวยนะคะ วันนี้ปังๆนะคะ สอง ห้า สาม ห้า แปด สองตัวนะคะ อย่าลืมนะคะ อืมเฮงเฮงปังปังๆนะคะ อย่าลืมติดตามช่องมาดามวันนะคะ มาดามวันลั่นลา in Norway นะคะ พิมพ์เข้าไปนะคะใน YouTube นะคะ ใน YouTube นะคะ ค้นหากดค้นหานะคะ มาดามพิมพ์ภาษาไทย วัน W A N นะคะลั่นลาสารคามพิมพ์ภาษาไทยนะคะ in Norway อังกฤษนะคะ bye bye อืมเฮงเฮงๆนะรวยๆกันนะคะ เดี๋ยวงวดหน้าเอากันใหม่นะคะงวดหน้าบอกใหม่นะคะงวดนี้แค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย เฮงเฮงเฮงสองห้าสามสองตัวห้าแปดนะคะ เฮงเฮงปังปังๆนะคะ อืม รักทุกคนนะคะ ช่องมาดามวันนะคะ มาดามวัน Channel นะคะ กดเข้าไปใน YouTube นะคะ มาดาม พิมพ์ภาษาไทยนะคะ W A N วันลั่นลาสารคาม พิมพ์ภาษาไทยนะคะ in Norway ภาษาอังกฤษนะคะ บ๊ายบาย ขอให้ออกสองห้าสามห้าแปด ปังปังเฮงเฮงๆกันยกกลุ่มนะคะ สารคามยกกลุ่มนะคะ ลูกๆกันหลานด้วยนะคะ บ๊ายบาย รักนะ ขอบคุณนะคะที่กดติดตาม